สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราแหล่งข้อมูลอาจจะต่างไปนิดนึงค่ะ เป็นเรื่องเล่าสยองขวัญเลย ชื่อเรื่องว่าเล่นซ่อนหากับผีในคืนพายุค่ะ
ครับ ฟังแค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วนะครับ เรื่องนี้ก็จะพาเราไปตามติดประสบการณ์ขนหัวลุกของครอบครัวหนึ่ง
ค่ะ ที่ดันไปเล่นซ่อนหากันในคืนพายุในบ้านหลังใหม่ แล้วเกมสนุกสนุกเนี้ยมันกลายเป็นเรื่องสยองไปเลยครับ
ใช่ครับ วันนี้เราจะลองพาไปสัมผัสบรรยากาศนั้นกันนะครับ ตามเรื่องราวที่มันค่อยๆ บีบคั้นขึ้นเรื่อยๆ ดูซิว่า นอกจากความน่ากลัวแล้วเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่อีกบ้าง เริ่มกันเลยนะครับ
ครับ เริ่มเรื่องก็คือครอบครัวของคุณเอก คุณมิ้น
ครับ
แล้วก็ลูกสาววัย7 ขวบชื่อน้องขวัญค่ะ
7 ขวบเองเหรอฮะ
ใช่ค่ะ เพิ่งย้ายเข้าบ้านใหม่กัน เป็นบ้านเก่าๆหน่อย สไตล์ colonial หลังใหญ่เลย คุณมิ้นเขาชอบครับ แบบว่าดูคลาสสิกกว้างดี
อืม
แต่คุณเอกเนี่ยเขากลับรู้สึกว่ามันกว้างไปนิด วังเวงหน่อยๆนะคะ
ความรู้สึกไม่สบายใจเล็กๆ นี่เหมือนเป็นลางบอกเหตุเลยนะคะ ครับผม แล้วเรื่องมันก็เริ่มจริง ๆ จังๆ ในคืนนั้นเลย คือเป็นคืนที่พายุเข้าหนักมาก ฝนตกฟ้าคะนอง
โห
ฟ้าร้องเสียงดังมากจนแบบน้องขวัญกลัวตัวสั่นเลยครับ
เด็ก7 ขวบก็ต้องกลัวอยู่แล้วล่ะค่ะ
ใช่ครับ แล้วที่แย่ไปกว่านั้นคือ จู่ๆไฟก็ดับพรึบลง
อ้าว
ทั้งบ้านมืดสนิทเลยครับ มีแค่แสงฟ้าแลบแป๊บๆเป็นครั้งคราว
หรือบรรยากาศกดดันมากเลยนะคะ แล้วยิ่งมืดๆแบบนั้น คุณเอกที่รู้สึกหวงๆอยู่แล้ว คงยิ่งใจไม่ดี
ครับ เขาก็พยายามปัดปัดความรู้สึกนั้นไป พยายามปลอบใจตัวเอง ปลอบครอบครัวว่า เออ คงเป็นเพราะบ้านเก่ามั้ง พายุแรงไฟเลยดับ อะไรแบบนั้นครับ
ค่ะ แล้วทำยังไงต่อคะในความมืดแบบนั้น
คือหลังจากไฟดับไปประมาณชั่วโมงหนึ่งอะครับ พายุก็ยังไม่ซาเลย
อืม
แบตมือถือที่เปิดเป็นไฟฉายก็เริ่มอ่อนแสงลงแล้ว ทีนี้เลยต้องพึ่งเทียนไขเล่มใหญ่จุดเทียน สร้างวงแสงเล็กๆ กลางห้องนั่งเล่นกันครับ
นึกภาพตามแล้วอึดอัดน่าดูเลยนะคะ อยู่มืดๆ ฟังเสียงฝนเสียงฟ้า ไม่รู้ไฟจะมาเมื่อไหร่
ใช่ครับ แล้วตอนนั้นเองน้องขวัญที่กลัวความมืดมากๆ เนี่ย ก็เสนอไอเดียขึ้นมาว่า
เรามาเล่นซ่อนหากันไหมคะ
หืม เล่นซ่อนหาเหรอคะ ในสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยนะ
ก็อาจจะดูเป็นความคิดเด็กๆนะคะ แต่ตอนนั้นการเล่นอาจจะดีที่สุดแล้วก็ได้ คุณเอกก็เห็นด้วยเลยนะ อาจจะอยากให้ลูกเลิกกลัว หรือแค่อยากหาอะไรทำฆ่าเวลา
อ๋อ ก็เลยมีการตั้งกติกากัน
ค่ะ
ง่ายๆเลยคือเล่นแค่ชั้นล่าง ห้ามขึ้นชั้นบนเด็ดขาด
ค่ะ
แล้วคนหาก็ใช้ไฟฉายฉุกเฉินเอา พอเป่ายิงฉุบกันก็คุณเอกแพ้ครับ ต้องเป็นผีคนหา
อ้าว คุณพ่อแพ้ซะงั้น
ครับ คุณเอกก็เลยต้องไปยืนหันหน้าเข้าเสากลางบ้าน เริ่มนับ1ถึง50 ส่วนคุณมิ้นกับน้องขวัญก็รีบวิ่งแยกย้ายกันไปหาที่ซ่อนในความมืดเลยครับ
จังหวะนี้นี่เองสินะคะ ที่เรื่องแปลกๆมันเริ่มเกิดขึ้น
ใช่ครับ ตอนที่คุณเอกกำลังก้มหน้านับเลขอยู่นั่นแหละ เขาได้ยินเสียงฝีเท้าคนวิ่งไปซ่อน เสียงแรกเป็นเสียงตึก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 ของผู้ใหญ่วิ่งไปทางครัว
ก็คงเป็นคุณมิ้น
เสียงฝีเท้าที่ 3 ดังขึ้นมาครับ
เสียงที่3เดี๋ยวสิคะ เล่นกัน3คน คุณเอกเป็นคนหา แล้วเสียงที่3มาจากไหนคะ
นั่นน่ะสิครับ เสียงที่3เนี่ยมันดังมาจากโถงบันไดทางขึ้นชั้น2ครับ
เอาผิดกติกานี่คะ ตกลงกันว่าห้ามขึ้นชั้นบนใช่ไหมหรอ
ใช่ครับ ผิดกติกาชัดเจน แล้วลักษณะเสียงมันก็แปลกๆด้วย คือมันเบาๆ เนิบๆ แล้วที่สำคัญที่น่าขนลุกเลยนะ คือมันเหมือนเสียงเท้าเปียกๆครับ ที่กำลังย่ำลงบนพื้นไม้ดังแชะ แชะ แชะ
โห เสียงแชะแช่นี่แค่ฟังก็รู้สึกเย็นวาบแล้วนะคะ เท้าเปียกเปียกมาจากไหนกัน ในบ้านมันพื้นไม้แห้งๆเนี่ยนะ
เป็นคำถามที่คุณเอกก็คงคิดเหมือนกันครับ ความรู้สึกไม่สบายใจก่อนหน้านี้มันเริ่มชัดขึ้น เป็นความระแวงแล้วล่ะ
แต่เขาก็ยังนับต่อเหรอคะ
พร้อมไม่พร้อมก็หาแล้วนะ แล้วก็คว้าไฟฉายเริ่มเดินหาครับ
แล้วเริ่มหาจากทางไหนก่อนคะ
เขาเลือกไปทางห้องครัวก่อนครับ ตามเสียงที่คิดว่าเป็นคุณมิ้น ก็ใช้ไฟฉายส่องไปตามมุมมืดต่างๆ
ค่ะ
ใต้เคาน์เตอร์ หลังตู้เย็น ส่องไปเรื่อย จนไปถึงโซนซักล้างด้านหลังที่มีผ้าม่านเก่าๆกั้นอยู่
แล้วก็
ได้ยินเสียงเหมือนคนกลั้นหายใจเบาๆครับ
เจอแล้ว
ครับ พอเขากระชากผ้าม่านพรึบ ก็เจอคุณมิ้นนั่งขดตัวซ่อนอยู่ตรงนั้นจริง
<sighs> เจอคนแรกก็ยังดีนะคะ
ๆ ครับ แต่ก็ยังเหลืออีกคนต้องหาน้องขวัญต่อ คุณมิ้นก็บอกว่าเห็นน้องขวัญวิ่งไปทางห้องรับแขก
ค่ะ
ทั้งคู่ก็เลยย้อนกลับไปทางนั้น คุณเอกก็ยังพยายามเล่นต่อนะครับ แกล้งทำเสียงดังๆ เสียงหลอกๆ
อืม
จนกระทั่งได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักเบาๆ ลอดมาจากใต้โต๊ะกาแฟกลางห้อง
อ๋อเจอแล้วแน่ๆ
ครับ เขาก็ค่อยๆย่องเข้าไป เปิดผ้าคลุมโต๊ะขึ้นมา ก็เจอน้องขวัญนอนขดตัว เอามือปิดปากหัวเราะคิกๆอยู่จริงๆ
น่ารักจังค่ะ จังหวะนี้เหมือนทุกอย่างจะคลี่คลายแล้วนะคะ พ่อแม่ลูกหากันเจอ
ใช่ครับ บรรยากาศเหมือนจะดีขึ้น คุณเอกอุ้มลูกสาวขึ้นมา คุณมิ้นก็เข้ามากอด กำลังจะเดินกลับไปที่วงเทียนกัน
แต่ว่ามันต้องมีแต่สิคะไม่งั้นไม่เป็นเรื่องสยองขวัญ
ถูกต้องครับ แต่แล้วน้องขวัญก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆ นิ่งๆ ว่า ยังครับพ่อ
อื ม
คำเดียวสั้นๆทำเอาคุณเอกกับคุณมิ้นชะงักเลยครับ คุณมิ้นก็คงงงๆถามว่า ยังอะไรลูก พ่อหาเจอแล้ว เกมจบแล้ว
ค่ะ
แต่น้องขวัญกลับชี้มือไปทางประตูห้องเก็บของใต้บันไดครับ ห้องที่แบบไม่เคยมีใครสนใจเลยตั้งแต่ย้ายมา
แล้วน้องก็พูดว่า
พ่อยังไม่เจอพี่เขาเลยค่ะ
ขนลุกเลยค่ะคำว่าพี่เนี่ย ในบ้านมีแค่3คน แล้วพี่คนนี้คือใคร
คุณเอกก็พยายามหัวเราะกลบเกลื่อน บอกลูกว่า เอ๊ะ ตาฝาดหรือเปล่าลูก ในบ้านมีแค่พ่อแม่หนูนี่ไง ไม่มีใครอื่น
แต่น้องขวัญว่าไงคะ
ยืนยันเสียงแข็งเลยครับ บอกว่าตอนวิ่งมาซ่อนเมื่อกี้ เห็นพี่อีกคนวิ่งสวนไปทางห้องเก็บของนั่นแหละ
แล้วลักษณะพี่ที่ว่าล่ะคะ
น้องขวัญบอกว่าพี่คนนั้นน่ะ ตัวเปียกโชกไปทั้งตัวเลยครับ
เปียกอีกแล้ว เหมือนเสียงเท้าเปียกที่คุณเอกได้ยินเลย
ใช่ครับ มันเชื่อมกันพอดีเป๊ะ แล้วที่น่ากลัวกว่านั้น น้องขวัญบอกว่าพี่คนนั้นหันมายิ้มให้ด้วย แล้วก็เหมือนพยายามบอกใบ้ให้มาบอกพ่อ ให้ไปหาเขาในห้องนั้น
โห นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะคะ คุณเอกกับคุณมินต้องกลัวมากแน่ๆ
ครับ กลัวมาก แต่ก็ยังพยายามบอกลูกว่า คงเข้าใจผิดมั้งลูก เงาในความมืดหรือเปล่า
แต่น้องขวัญก็ไม่ยอมเชื่อ
ไม่เชื่อครับ แถมยังพูดด้วยความห่วงอีกว่า ถ้าพ่อหาพี่เขาไม่เจอ พี่เขาจะโกรธเอานะคะ พ่อต้องไปหาพี่เขานะ
เหมือนกดดันเลยนะคะว่าถ้าไม่ไปหาเนี่ยจะมีเรื่องไม่ดีตามมา
ครับ บรรยากาศตอนนั้นคงแบบตึงเครียดสุดๆเลย ระหว่างความกลัวของตัวเองกับคำพูดของลูก
แล้วคุณเอกทำยังไงคะ
สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจครับ ว่าต้องไปดูให้เห็นกับตาที่ห้องเก็บของนั่นแหละ เพื่อให้ลูกเลิกกังวล ถึงแม้ตัวเองจะรู้สึกไม่ดีมากๆ คุณมินก็พยายามห้ามแล้วนะ
แต่เขาก็ไป
ครับ เดินไปที่ประตูห้องเก็บของ บิดลูกบิดที่เย็นๆฝืดๆ ประตูเปิดออกเสียงเอียด
แค่เสียงเปิดก็น่ากลัวแล้วค่ะ
สิ่งแรกที่เจอคือฝุ่นหนาตลบเลยครับ แล้วก็กลิ่นอับชื้นแบบรุนแรง ไม่ใช่แค่อับธรรมดา มันปนกลิ่นสาบๆเหมือนผ้าเปียกเน่า
อือหือ กลิ่นนี่ก็บิ้วเก่งนะคะ ข้างในเป็นไงบ้างคะ
ๆ มืดสนิทเลยครับ มีแต่ของเก่าๆกองกองกันอยู่ คุณเอกก็ใช้ไฟฉายส่องกวาดไป พยายามตะโกนบอกข้างนอกว่าไม่มีอะไรหรอก แต่แล้วลำแสงไฟฉายก็ไปหยุดนิ่งอยู่ที่มุมห้องด้านในสุด
เจออะไรคะนั่น
เขาเจอไม้โยกไม้เก่าๆตัวหนึ่งครับ
ม้าโยก
ใช่ครับ สภาพก็เก่าๆ สีซีดๆ แค่ไม้โยกในห้องมืดๆนี่ก็หลอนพอแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้คุณเอกแทบช็อกคือ
คือ
บนพื้นไม้รอบๆไม้โยกตัวนั้นนะครับ มันเต็มไปด้วยรอยเท้าเล็กๆ ขนาดเท่าเท้าเด็ก ที่เปียกน้ำ
เปียกอีกแล้ว
ครับ รอยเท้าเปียกๆประทับชัดเจนเลย เหมือนกับว่ามีเด็กตัวเปียกๆเพิ่งลงจากไม้โยกตัวนั้น แล้ววิ่งหายเข้าไปในเงามืดเมื่อกี้เลย
ชัดเจนเลยนะคะว่ามีบางสิ่งที่เป็นเด็กและตัวเปียกอยู่ในห้องนั้นจริงๆ
ใช่ครับ เป็นหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้แล้ว แล้วจังหวะนั้นคุณมินก็คงตะโกนเรียกพอดี คุณเอกก็เลยตกใจสุดขีด รีบถอยหลังออกมา ปิดประตูดังปั้ง
แล้วก็พยายามทำหน้าปกติ
พยายามครับ แต่คุณมิ้นบอกว่าตอนนั้นหน้าคุณเอกซีดเป็นกระดาษเลย
ก็คงเก็บอาการไม่อยู่หรอกค่ะเจอขนาดนั้นแล้วไงต่อคะกลับมานั่งที่วงเทียนกัน
ครับ กลับมานั่งรวมกัน แต่บรรยากาศนี่คือ หนักอึ้งกว่าเดิมหลายเท่าเลย เงียบกริบมีแต่เสียงฝน ฟ้าร้อง
ค่ะ
คุณมินก็พยายามชวนลูกคุยเรื่องอื่น แต่น้องขวัญก็เอาแต่นั่งก้มหน้าเงียบๆแล้วก็กระซิบถามพ่อเบาๆทำไมพ่อปิดประตูแรงจัง
ถามว่า
พี่เขาตกใจหมดเลย แล้วพี่เขาก็บอกว่าพ่อโกงด้วยค่ะ
โหคำพูดนี้เหมือนตอกย้ำเลยนะคะ
ครับ คุณเอกคงแบบทั้งกลัวทั้งสับสน ทนไม่ไหวเผลอตะคอกลูกไปว่า ไม่มีพี่ที่ไหนทั้งนั้น พอบอกว่าไม่มีไง เลิกเล่นได้แล้ว
อ้าว
แล้วทันทีที่สิ้นเสียงตะคอกนั่นเอง ฝาก็ผ่าลงมาดังเปรี้ยง
โห
ไกลมากครับ จนรู้สึกได้ถึงแรงสั่น แล้วเทียนที่จุดอยู่ก็ดับวูบลงทันที
มืดอีกแล้ว
มืดสนิทยิ่งกว่าเดิมครับ และในความมืดสนิทนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียง เสียงที่ทำให้เลือดเย็นไปทั้งตัว
เสียงอะไรคะ
เสียงกุกกัก กุกกัก ดังมาจากในห้องเก็บของใต้บันไดห้องนั้นครับ
มาโยกเหรอคะ
เสียงไม้โยกไม้ครับ ที่กำลังโยกเองช้าๆ อยู่ในความมืดหลังประตูบานนั้น
ขนลุกไปหมดแล้วค่ะแล้วน้องขวัญก็
น้องขวัญพูดแทรกขึ้นมาในความมืดครับ ด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาผิดปกติ เหมือนไม่ใช่เสียงตัวเองเลย
ว่าไงคะ
พี่เขาโกรธแล้ว พี่เขาบอกว่า พ่อเป็นผี พ่อต้องหาให้เจอ
โอ๊ยตายแล้ว
ยังไม่ทันที่คุณเอกคุณมิ้นจะได้ทำอะไรต่อเลย ประตูห้องเก็บของบานนั้นนะครับ มันค่อยๆแง้มเปิดออกเองช้าๆ
โอ้ย
เผยให้เห็นความมืดที่ดำยิ่งกว่าข้างใน คุณเอกตกใจสุดขีด สัญชาตญาณบอกให้หนี ตะโกนบอกคุณมิ้นพาลูกวิ่งขึ้นข้างบน แต่
แต่อะไรอีกคะ
น้องขวัญครับสะบัดมือคุณมินที่จับไว้ออกอย่างแรง แล้ววิ่งหายเข้าไปในความมืดทางโถงบันได
ไม่นะ
พร้อมกับเสียงตะโกนที่ฟังดูเหมือนไม่ใช่เด็กเลยว่า ไม่ไป หนูจะเล่นกับพี่ พ่อขี้โกง
โอ้โหสถานการณ์คือเลวร้ายสุดๆเลยนะคะ ลูกวิ่งหายไปกับสิ่งที่มองไม่เห็น
ครับ คุณเอกกับคุณมิ้นก็แทบเป็นบ้า รีบวิ่งตามหาลูก ตะโกนเรียกชื่อกันในความมืด เสียงพายุก็ดัง จนคุณมิ้นไปเจอตัวน้องขวัญ
เจอที่ไหนคะปลอดภัยไหม
เจอครับ แต่ภาพที่เห็นมันแปลกมาก น้องขวัญยืนนิ่ง ๆ อยู่หน้าตู้เย็น
หืม
ในมือถือกล่องไอติมอยู่ครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย พ่อแม่ถามว่าเป็นอะไร น้องบอกแค่ว่า หิวไอติม
นิ่งแบบนี้น่ากลัวกว่าอีกนะคะเหมือน เหมือนไม่ใช่คนเดิมหรือจำอะไรไม่ได้เลย
ครับ อาจจะเป็นไปได้หมด แต่ตอนนั้นคงไม่มีเวลาคิดมาก รีบพากันวิ่งขึ้นชั้นบน เข้าห้องนอน ล็อกประตูแน่นหนาเลย
แล้วก็คงตัดสินใจว่าพรุ่งนี้เช้าต้องไปจากที่นี่ให้ได้
แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พรุ่งนี้ต้องไป แล้วตอนนั้นเองที่คุณเอกนึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้
เรื่องอะไรคะ
เรื่องราคาบ้านหลังนี้ครับ ที่มันถูกกว่าปกติมากๆอย่างน่าสงสัย เขาเลยหันไปถามคุณมิ้น
แล้วคุณมินว่าไงคะ รู้เรื่องอะไรมาหรือเปล่า
ตอนแรกคุณมิ้นก็อำอำอึงอึงนะครับ แต่สุดท้ายก็ยอมเล่าเรื่องที่เคยได้ยินแว่วๆมาจากเพื่อนบ้าน ตอนมาดูบ้านครั้งแรก
ว่า
เพื่อนบ้านคนนั้นเล่าแบบกระซิบกระซาบครับ ว่าครอบครัวที่เคยอยู่บ้านหลังนี้ก่อนหน้าพวกเขาเนี่ยมีลูกชายคนเล็กอยู่คนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับจากในบ้านหลังนี้เองครับ
หายไปในบ้านเหรอคะ ไม่ใช่ข้างนอก
ใช่ครับ หายไปในบ้านนี่แหละ เหตุการณ์คือมันเกิดในคืนที่ฝนตกหนัก ไฟดับแบบคืนนี้เป๊ะๆเลย
เหมือนกันเลย
ครับ พ่อแม่ลูกกำลังเล่นซ่อนหากันอยู่เหมือนที่ครอบครัวคุณเอกเพิ่งเล่นไปเลย แล้วลูกชายคนเล็กก็เข้าไปซ่อนตัว หลังจากนั้น พ่อกับแม่ก็หาลูกชายคนนั้นไม่เจออีกเลยครับ
หาไม่เจอเลย หมายถึงยังไงคะ
คือหาไม่เจอเลยครับ พลิกบ้านหาก็ไม่เจอ แจ้งตำรวจมาช่วยหาก็ไม่เจอ หายไปแบบไร้ร่องรอยจนถึงทุกวันนี้
ไม่น่าเชื่อ แล้วตำรวจว่าไงคะ
ตำรวจก็สรุปคดีไปว่าเป็นอุบัติเหตุ เด็กอาจจะแอบหนีออกจากบ้านไปตอนชุลมุน แล้วพลัดหลง หรือเจออุบัติเหตุข้างนอกไปแล้ว แต่เพื่อนบ้านคนนั้นกระซิบปิดท้ายกับคุณมินว่า
ว่า
บางคืนน่ะ โดยเฉพาะคืนฝนตกแบบนี้ เขายังได้ยินเสียงเหมือนเด็กร้องไห้เบาๆ แล้วก็เสียงไม้โยกไม้ ดังแหววๆมาจากบ้านร้างหลังนี้อยู่เลย
โห ชัดเลยค่ะ ทุกอย่างมันประติดประต่อกันหมดเลย ทั้งม้าโยก รอยเท้าเปียก เสียงแชะแชะพี่ที่น้องขวัญเห็น มันคือวิญญาณเด็กที่หายไปในบ้านหลังนี้นี่เอง
ครับ ตอนนี้ไม่ใช่แค่กลัวผีแล้วล่ะครับ กลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยกับครอบครัวตัวเองด้วย
แล้วคืนนั้นเป็นไงต่อคะ นอนกันหลับไหม
ไม่หลับสิครับ ใครจะหลับลง นอนตัวแข็งทื่อ กอดน้องขวัญที่หลับอยู่ตรงกลางไว้แน่นเลย ฟังเสียงฝนเสียงลมไป แต่แล้ว กลางดึกสงัดนั่นเอง
มีอะไรอีกคะ
เสียงฝีเท้าเล็กๆครับ เดินวนไปวนมาอยู่หน้าประตูห้องนอน
ตามขึ้นมาถึงชั้นบนเลยเหรอ
ครับ เสียงตึก ตึก ตึกที่คุ้นๆนั่นแหละ มันเดินวนอยู่พักหนึ่ง แล้วก็เคาะประตูครับ ก๊อกก๊อกก๊อก มีเสียงเรียกครับ เสียงที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น พ่อ แม่ เปิดประตูให้หนูหน่อย
เสียงน้องขวัญ
ใช่ครับ เสียงน้องขวัญชัดๆเลย
เป็นไปได้ยังไงคะ ก็น้องขวัญนอนอยู่บนเตียงใช่ไหมหรอ
นั่นน่ะสิครับ คุณเอกกับคุณมิ้นหันมองหน้ากันแบบตกใจสุดขีด แล้วก็ค่อยๆ หันไปมองที่ว่างระหว่างตัว
แล้วก็
ร่างน้องขวัญหายไปจากเตียงแล้วครับ
ไม่จริง
เหลือแต่ตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลตัวโปรด วางอยู่บนหมอน
โอ้ยคุณมินต้องกรีดร้องแน่ๆเลย แล้วเสียงข้างนอกล่ะคะ
เสียงข้างนอกก็ยังเรียกอ้อนวอนอยู่ครับ เปิดให้หนูหน่อย หนูหนาว ตัวหนูเปียกหมดแล้ว ฟังดูน่าสงสารปนน่ากลัว
แล้วคุณเอกว่าไงคะ
เขารวบรวมความกล้าตะคอกกลับไป แกไม่ใช่ลูกฉัน ไปให้พ้นนะ
ดีค่ะ แล้วเสียงนั้นเป็นไงคะ
เสียงนั้นเปลี่ยนไปเลยครับ จากอ้อนวอนกลายเป็นเสียงหัวเราะคิกคัก แบบเย็นๆ ไร้เดียงสา น่าขนลุกมาก แล้วก็พูดประโยคที่เหมือนประกาศกติกาใหม่
ว่า
พ่อต้องหาหนูให้เจอสิ พ่อเป็นผีไม่ใช่เหรอ ถ้าพ่อหาหนูไม่เจอคืนนี้ พ่อก็จะแพ้ แล้วพี่เขาก็จะได้ตัวหนูไปอยู่ด้วยกันตลอดไป
นี่มันเหมือนเอาชีวิตลูกเป็นเดิมพันเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วเสียงฝีเท้าเล็กๆ นั่นก็วิ่ง ตึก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  หายลงบันไดไป ทิ้งความเงียบและความกลัวไว้
แล้วคุณเอกกับคุณมิ้นท์ล่ะคะทำยังไงต่อ
ก็ต้องทำในสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนต้องทำครับ เปิดประตูออกไปตามหาลูก
แล้วก็เจอ
เจอครับ แต่เจอเป็นรอยเท้าเปียกน้ำเล็กๆ ที่เริ่มจากหน้าห้องนำทางพวกเขาลงไปชั้นล่าง
ไปที่ไหนคะ
ตรงไปยังห้องเก็บของใต้บันไดบานเดิม ที่ตอนนี้มันเปิดอ้ารออยู่ เหมือนปากทางนรกเลยครับ
โห ต้องตามลงไปสินะคะ
ครับ ทั้งคู่ก็แทบจะกลั้นใจวิ่งตามรอยเท้านั้นลงไป จนถึงหน้าห้องเก็บของ
แล้วก็เห็น
เห็นภาพที่ทำให้โลกทั้งใบพังทลายเลยครับ ลึกเข้าไปในความมืดของห้องนั้น
เห็นอะไรคะ
พวกเขาเห็นน้องขวัญ ยืนตัวแข็งอยู่กลางห้อง ข้างๆไม้ยกไม้ตัวนั้น แต่ข้างๆน้องขวัญมีร่างโปร่งแสงของเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ ยืนอยู่ด้วย
พี่
ครับ ร่างนั้นซีดเผือด ผมเปียกลู่ติดหน้า ดวงตาโบลึก จ้องมองมาที่พวกเขาด้วยแววตาว่างเปล่า
วิญญาณเด็กคนนั้นจริงๆด้วย แล้วน้องขวัญล่ะคะ
น้องขวัญหันมาหาพ่อแม่ครับ แต่แววตาน้ำเสียงไม่ใช่ลูกสาวคนเดิมอีกแล้ว มันเย็นชา ก้องก้อง แล้วพูดว่า พี่เขาบอกว่า พ่อแม่มาแล้ว ตาพ่อแม่ซ่อนบ้าง
ฮะ ให้พ่อแม่ซ่อนเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วทันทีที่สิ้นเสียงนั้นเอง ประตูห้องเก็บของที่เปิดอยู่ก็ ปิดกระแทกใส่พวกเขาอย่างแรง ดังปั้ง
ไม่นะ
แต่คราวนี้มันขังคุณเอกกับคุณมิ้นไว้ข้างในห้องเก็บของแทนครับ
พ่อกับแม่โดนขังแทนเหรอคะ
ใช่ครับ กลายเป็นฝ่ายถูกขังแทนแล้ว ทั้งคู่ทุบประตูร้องเรียกชื่อลูก แต่ประตูถูกล็อก ได้ยินแต่เสียงหัวเราะคิกคักของน้องขวัญจากข้างนอก ผสมกับเสียงกระซิบเย็นๆของเด็กผู้ชายคนนั้น
ว่าไงคะเสียงกระซิบ
ดังหลอดช่องประตูมาว่า ตา แอบ ได้เวลาแอบแล้ว ตอนนี้พ่อกับแม่เป็นผี ต้องหาพี่ให้เจอ แต่ระวังนะ พี่ซ่อนเก่งมาก
ติดอยู่ในกับดักสมบูรณ์แบบเลย
ครับ ในห้องมืดมืดๆเหม็นอับ คุณเอกพยายามส่องไฟฉายที่แสงริบหรี่เต็มที่ แต่ภาพสุดท้ายที่เห็นก่อนไฟดับคือ
คืออะไรคะ
ไม้โยกไม้ตัวนั้นกำลังโยกเองช้าๆ กุกกัก กุกกัก อยู่ในความมืด
แล้วไฟก็ดับพรึบลง
ดับพรึบลง ทิ้งให้ทั้งคู่อยู่ในความมืดสนิท ได้ยินแต่เสียงฝนข้างนอก เสียงไม้โยก กุกกัก กุกกัก แล้วก็เสียงกระซิบปริศนาที่ดังอยู่รอบตัว
กระซิบว่า
ตา แอบ แล้ว หาให้เจอสิ แล้วเรื่องเล่าในแหล่งข้อมูลของเราก็จบลงตรงนี้ครับ
โห เป็นบทสรุปที่ทิ้งความรู้สึกแบบ อึ้ง น่ากลัวแล้วก็ค้างคาใจมากๆเลยนะคะ จากเกมเล่นซ่อนหาสนุกสนุกกลายเป็นเกมเอาชีวิตรอด แล้วสุดท้ายก็พลิกผันกลายเป็นฝ่ายถูกล่าถูกขังซะเอง
ครับ มันเป็นตอนจบที่แบบเปิดมากๆ ทิ้งคำถามไว้เต็มไปหมดเลย ชะตากรรมของคุณเอก คุณมิ้นจะเป็นยังไงต่อ เขาจะหาพี่เจอไหม หรือจะติดอยู่ในนั้นตลอดไป กลายเป็นตำนานบทต่อไปของบ้านหลังนี้
เหมือนกับเด็กชายคนก่อนหน้า หรือบางทีคำถามที่น่าคิดกว่านั้นก็คือ เกมนี้มันมีกติกาจริง ๆ ว่ายังไงกันแน่ ใครเป็นผี ใครเป็นคนซ่อน มันสลับกันไปมาได้เรื่อย ๆ หรือเปล่า
ครับ หรือว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะหาเจอหรือไม่เจอ ก็ไม่มีใครได้ออกจากเกมนี้ไปจริง ๆ อันนี้คงต้องให้ผู้ฟังเก็บไปคิดต่อกันเองนะครับ
ถ้าชอบเรื่องเล่าที่เรานำมาฝากในวันนี้ ฝากช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องเล่าสุดสยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ